ปลาหยังเตอะ เตอะ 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 มาเบิ่ง เตอะ อ้อ
ปลาสลิด
เตอะ หมูปลาสลิดใหญ่เตอะ พี่น้อง โอ้ย พี่น้อง
ปลาสลิด
ดูนะ โอ้ ตัวใหญ่ขนาดปะ
โอ้ย จะตัวใหญ่หลุดมืออีกบ่
ดูนะ น้ำขึ้นคักครับพี่น้องครับ เมื่อคืนนี้ฝนตก เบิดคืน น้ำท่วมทาง น้ำท่วมทาง ท่วมครัก ท่วมแน่ เฮ็ดจั่งใดจั่งให้ขามันหัก สะดุ้งก็ได้ โอ้ ปลาเป็นตาถืก พาพี่น้องมาเบิ่งยกยอ ยกสะดุ้งช่วงบ่ายบัดนี้ครับ พุ้นน่ะ โอ้ย มาพกโอนโตน โอนโตนทะบัดนี่ โอ้โหย โอ้ ปลาสลิดใหญ่ ช่วงบ่ายครับพี่น้อง ช่วงบ่าย โซ่ปลาสลิดใหญ่ อย่าให้มันหลุดมือเด้อ เผื่อมันสิถืก ยกให้เบิ่งดู พุ้นน่ะ โอ้ ได้หลายกว่าข่อย มา มาหั่นน่ะ มันถืกกว่าข่อยก็เบิ่งซั่นน่ะ โอ้ มันก็ส่องบ่ได้
ของข่อยปลากดตัวหนึ่งก็ได้
เบิ่งดูเอาพี่น้องเอ้ย ปลา ยกขึ้นให้เบิ่งไง ปลา ยกปลานั่นน่ะ
ยกนี่บ่
บ่ ยกแตะนี่แหละ โอ้โหย พี่น้องเอ้ย เอามาเบิ่ง มาลุ้น มาลุ้นบัดนี้
ขาสะดุ้งไปที่หาถึงแล้วนี่ มาลุ้น มาลุ้น มาลุ้น
เอ้า ขึ้นมา มาเบิ่งเอาครับพี่น้อง ตำตึง นั่นดี นั่นดี เอ้า ปลาเข็งซีพีใหญ่
ออกคอกเขาเจ้ามาว่ะ
มีแต่ตัวใหญ่ๆ อู้ ปลาใหญ่เด้อผู้ เห็นบ่ บอนๆ อยู่ผู้ โอ้ย เฮ็ดจั่งใดเนาะ หลานนั่นแหล้ว พี่น้อง
โตนี้ล่ะ
เป็นตาถืก ตาถืก น้ำท่วมหนทางล่ะ
ตัวนี้เอ้ย ยกยอเบิ่งดูหั่น ปลาสลิด มีแต่ตัวงามๆ ปลาสลิดใหญ่ โอ้ โผกโอนโตนเลย
การเหรอวะ โอ้ย มันเอาเมือ
ปลาน้อยนี่
มีแต่ปลาสลิดตัวเดียว
ปลาสลิดนะมันถืก มีแต่ตัวใหญ่ๆ พอได้ก็ได้
ให้กูก็ยังบ่เห็น มันอยากมาถ่ายเอาให้กู
ฮันดี
นี่บ่
ปลาเข็งน้อย
เก่งนี่บ่
ปลากับน้ำก็เป็นตะถึกตะถึก
2 บาท
กระดุ้งน้อยๆ ข่อยเห็นจนว่าอันนั้นเนาะ พู้นน่ะ โอ้ พู้น ปลาสลิดใหญ่ในหั่นบอล อ่ะ ยกเลย ยก
ยกบ่ได้ ยกบ่ได้ก็บ่เห็นหยัง
ไทบ้านไทเสรี ยายเอียงเนาะ ลุ้นกันครับพี่น้องครับ ตามตึง เอ้า เอ้า หันว่าแล้วว่าตัวไหน เอ้ย โอ้ ปลาสลิดใหญ่อีกแล้วครับ โอ้ มีแต่แม่ซ้ำนี่ซ้ำนี่แหละเนาะ โอ้ ทางพุ้นครับพี่น้อง ทางพุ้น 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 โอ้ย เดี๋ยว โอ้ย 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 ปลาสลิดใหญ่ครับ ปลาสลิดใหญ่ โอ้ ทางนั้นเด้สัน
ได้ฮอดบ่าย 2
ก็อีก 10 กว่านาทีก็บ่าย 2 อ๋อ ปลาเข็งใหญ่อีกพู้น สะออนแม่ปลาเข็ง ปลาเข็งแม่อะไรก็มีแต่แม่ใหญ่ๆ แม่
แม่นอยู่ เจ้าอันนี้
เอ้ย เต้นโด่งโลดปลาค่อน้อย
ค่อตัวนี้ก็บ่แม่นของหยอก
ข้อยก็ได้ตัวหนึ่งมื้อเช้านี่ปลาค่อ ดูบรรยากาศครับพี่น้อง แต่ว่าฟ้าครึ้ม ตอนนี้ฝนโปรยปราย ปลาถืกแน่บ่ถืกแน่ พี่ทั้งพี่ครับ
ไปอยู่กันว่าบ่
บ่ ปลายัง ปลายัง โอ้ ปลาเข็งซีพีอีกแล้ว ตัวใหญ่มากเลย ปลาเข็งครับพี่น้อง มีตัวใหญ่ๆ ปลายังก็
ปลาสลิด
หมูปลาสลิดใหญ่เด้อพี่น้อง โอ้ย พี่น้อง
ปลาสลิด
โอ้โห ตัวใหญ่ขนาดปะ
โอ้ย จะตัวใหญ่หลุดมืออีกบ่
โอ้ย ซีพี ปลาเข็งซีพีก็ถืกครับ พี่น้องเอ้ย ดอก หมู่นี่ โอ้ย ปลาสลิดใหญ่ หมู่ปลาสลิดใหญ่ สุดยอด สุดยอด ซีพีหนึ่งตัวครับ ปลาเข็ง ปลาเข็ง ปลาเข็ง
ได้บ่ นี่ สะดุ้งติงอยู่นะ
สะดุ้งติงมันก็ได้แหละครับ แต่สะดุ้งติง ปลาโครามหนึ่งตัว อันหลุดมือจ้อย หลุดมือจ้อยพี่น้อง จังใด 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 เติม มาเบิ่งปลาใหญ่
เห็นแล้วปลา
มันตัวใหญ่ตื้อ โอ้ย ปลาสลิดใหญ่พี่น้อง ใหญ่คักใหญ่เนี่ย CP มาอีกแล้วครับ
ปลาอีไทยปลาเป็นหมูเลยดิ เจ้าขี่รถมาบังเนี่ย
เออ เขาเจ้าหนทางเนาะ เขาเจ้าก็ขี่ไปขี่มาแหละ ปลาเข็ง CP ครับพี่น้อง
บ่แม่นแหเลยว่าบ่ได้
ดึกดักดึกดักไหม นี่ไง นี่ไง เอ้ย หำตื้อ เตื้อเบิ่งดูเตื้อ
ก็คือบ่ได้ซั่น
ปลาอีไทยใหญ่ครับพี่น้อง
บ่ทันซ้ำ ปลาอีไทย
เดี๋ยวมันกำลังถือกระดุ้ง
ได้หนีหนีเลยด้วยนะ เขามีแหเลยว่าบ่รอด
ครับพี่น้องครับ ผมก็ขอฝากนะครับ ขอฝากพี่น้องกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนใต้คลิปนะครับ ครับ มื้อนี้ครับ ช่องอิสานบ้านนายเพชรครับ ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ พบพ้อกันใหม่ครับ